ด้านหน้ามัน ลึกเว้าแล้วก็แบบเหลี่ยมๆอย่างเงี้ยค่ะ หัวเถิกพูดง่ายๆว่าหัวเถิกค่ะ ชื่อเบญญาภาเจนุจีพรนะคะ ชื่อเล่นชื่อกี้ค่ะ อายุ 29 ปี อาชีพแม่ค้าออนไลน์ค่ะ ด้านหน้ามัน ลึกเว้าแล้วก็แบบเหลี่ยมๆอย่างเงี้ยค่ะ หัวเถิกพูดง่ายๆว่าหัวเถิกค่ะ แล้วก็ไป สักลายผมมาแล้วก็รู้สึกว่ามันยังเห็นเป็นเส้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณ 6-7 เดือนได้แล้วค่ะ มา follow up นะคะ แล้วก็มาทำ PRP ด้วยค่ะ ค่ะ คุณหมอและพนักงานที่นี่น่ารักใจดีทุกคนเลยนะคะ มาทำที่นี่นะคะ คือจบเลยค่ะ มั่นใจมากขึ้น ใครมีปัญหาเกี่ยวกับผมนะคะ ไม่ว่าจะ ปัญหาใด ๆ ก็ตามมาลองปรึกษาคุณหมอดูก่อนนะคะ เราตัดสินใจทำเลยเพราะว่าคุณหมอให้คำแนะนำดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็พอทำแล้ว มันดีมากๆค่ะ มันแน่น มันงานดี เปิดให้ใครดูเขาก็บอกว่าที่นี่ทำสวยมากค่ะ